ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็ตู้กายแท้เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูของในตู้กายแท้กันก่อนเลยละกัน เพราะมีอะไรมาให้เราน่าสุ่มน่าเอาบ้างนะคะ หลายๆคนบางคนก็ข้ามนะคะ เพราะเนื่องจากว่า price pool ตรงนี้เลยนะคะ มันมีพวกกระดูกฟิวชั่นมาให้ กระดูกฟิวชั่นมีตั้งแต่นารี ม้าน้ำ พี่เสือ แล้วก็สำคัญเลยคือ6ปีกอกฟิวชั่น ใครที่ไม่เคยได้มาก่อนนะคะ ก็ถามว่าราคากรุบกริบน่ารักไหม พูดตรงๆว่าถ้าใครมีเพชรเพียงพอประมาณ10,000เพชรนะคะ บอกเลยว่าคุณจะเสียงบประมาณของเกมเนี้ย เอ้ย ของกิจเนี้ย ประมาณเพียงแค่ 400-500 บาทนะคะ 400-500 บาทได้เลยทันทีอกฟิลนะคะ แต่ว่าต้องใช้เพชรที่มีนะคะ ค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ว่า ถ้าใครที่ มีเพชรไม่เพียงพอเราต้องเติมแพ็คเพชรอะไรอย่างเงี้ย ก็มีช่วยเหลือพวกคุณอีกเหมือนกันนะคะ อาจจะราคาอยู่ที่ประมาณแบบ 2,000 นิดๆ ซึ่งถามว่าราคาโอเคน่ารักไหม ก็ถ้าใครอิน ใครชอบตัว6ปีแล้วยังอวยอยู่ก็เอาได้ค่ะ เพราะเนื่องจากว่าเนี่ยบอกเลย damage ท้ายสุดที่เพิ่มจาก turn นะคะ จะเพิ่มขึ้น 50% สูงสุด 400% คือเยอะมากๆ แล้วก็ทับซ้อนสูงสุด 10 ชั้นตรงนี้คือแบบตีกระดูกแน่ๆอ่ะ โอเคค่ะ มีทั้งตีกระดูกด้วยแล้วก็ PVP ด้วยนะคะ ของส่วนอกนี้ แต่ว่า6แดงอ่ะ 6แดงเมื่อกี้ อันเนี้ยตีกระดูกชัวร์ๆเลยค่ะ โอเค มา แล้วก็มีตรงเนี้ยที่น่าสนใจเหมือนกันนะ กระดูกตรงกลาง กระดูกตรงกลางนี้บางคนแบบนึกหน้าไม่ออกว่ามันมาจากตรงไหนคะ อะไรยังไงคะ มันคือตรง ตำแหน่งเทพ หรือเปล่า ไม่ใช่ เดี๋ยวขอหาก่อน มันคือจิตสำนึกค่ะ ใช่ มันคือตรงนี้ ชิ้นตรงกลางเนี้ย ก็น่าได้นะ แล้วงงมากทำไม อ๋อ ฉันงงอะไรมันเป็นของหลงๆ ก็ต้องเป็นของสายซับสิ อ่ะ โอเคค่ะ ก็ตามนี้ ใครที่เริ่มต้นตั้งแต่ต้น ตั้งต้นไม่มีเลยสักใบนะคะ เดี๋ยวไปดูเรื่องราคาพร้อมกันเลยค่ะ แต่ว่าเรื่องร้านแรกของก่อนละกัน ร้านแรกของก็ใครที่ไม่มีกระดูก ดั้งเดิมของอะไรก็แล้วแต่นะ อกของ6ปีอาจจะเปิดไม่ถึงสเต็ป 320 อะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยได้มาในตู้นั้นนะคะ ก็มาแลกด้วยเหรียญกายแท้ได้นะ เหรียญกายแท้เอามาแลกได้เป็นอกดั้งเดิม แล้วก็เปิดจากตรงนี้เพื่อให้ได้กระดูกอกฟิวชั่น เอามาฟิวชั่นกัน นะ มาน้ำกับพี่เสือแล้วก็นาดีตอนนี้แทบจะไม่ค่อยจำเป็นในการเล่นเท่าไหร่แล้วแหละ น่าจะเป็นตัวละครอื่นๆน่าเล่นมากกว่านะ โอเคค่ะ มีเท่านี้ ใครไม่รู้จะแลกอะไร อยากจะแลกเล่นๆก็แลกพวกนี้แหละ สีรุ้ง สีแดง อันนี้นะคะ ไปอัพ artifact ต่อ จะได้ครบตัน 50 เร็วๆ เท่านี้แหละค่ะ ที่อื่นอย่างอื่นก็ ไม่น่าแลกแล้ว ยกเว้นหัวใจสีทอง ใครอยากจะแลกก็แลกนะ โอเค ไปร้านค้ากัน ขอแนะนำเป็นเวและแนวทางที่ดีที่สุดที่คำนวณมาเลยละกัน แล้วมันพอดีเป๊ะมากๆนะคะ แล้วก็ประหยัดเงินที่สุดแล้วสำหรับแนวทางนี้นะ ที่หลินคิดนะคะ อันแรกที่1คือ 19 บาททำการซื้อทุกวันค่ะ 19 บาทซื้อทุกวัน 5 วันเท่ากับ 95 บาท จะได้ตั๋วนี้มา 10 ใบ แพ็ค 69 บาทซื้อทุกวันเหมือนกัน 5 วันอยู่ที่ 345 บาท จะได้ตั๋วนี้มาทั้งหมด 6 5 30 ได้มา 30 ใบ พร้อมกับเศษจิ๊กซอว์ทองอีก 5 5 25 อีก 25 เศษอะคุ้มค่ามากเลยนะที่ได้เศษจิ๊กซอว์ทองอะซึ่งแพ็คเนี้ย 345 บาท ได้มา 30 ใบ ถามว่าปกติไหม ปกตินะคะ เพราะโดยปกติทั่วไปตู้อื่นๆอะ 329 บาท ก็จะได้ตั๋วอยู่ที่ประมาณ 30-40 ใบนี่แหละ เป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็จะแปลงเป็นเพชรแทน หมายถึงได้ตั๋วแล้วก็ได้เพชร แต่เนี้ยเป็นได้ตั๋วกับได้เศษทอง อันนี้คุ้มมาก อะ ซื้อ 2 แพ็คนี้จบปึ้ง รวมกัน 2 แพ็คนี้นะคะ จะอยู่ที่ราคา 440 บาทเท่านั้น 440 บาทแล้วจบปึ้งได้เลย ต่อไปเราจะได้อยู่ที่ 10 ใบกับ 30 ใบจะเป็น 40 ใบ ยังขาดอีก 160 ใบ เลือกเอาเลยค่ะ 160 ใบ ถ้าคุณตั๋วม่วงเยอะก็ใช้ตั๋วม่วงไปเลย แต่ถ้าตั๋วม่วงน้อยแล้วมองว่า เฮ้ย จะโดมิโนไปตู้อื่นๆไหม จะโดมิโนไปตู้หน้าๆไหม แบบตู้หน้ามันจะต้องแบบจ่ายเงินเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเอาแบบไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มขนาดนั้นนะ เดี๋ยวแนะนำว่า กิจกายแท้อะ ถ้าตั๋วม่วงเรามีไม่มากพอ คำว่าไม่มากพอคือเท่าไหร่ 1 กิจกรรมทุกครั้งที่ตู้ตัวละครเข้ามาควรมีตั๋วม่วงออกจากตู้นี้ไปขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 150 ใบถึง 200 ใบ คือสบายในตู้หน้าแน่ๆ แต่ถ้าต่ำกว่า 150 ใบหรือต่ำกว่า 100 ใบอะบอกเลยว่าเหนื่อย เหนื่อยมากในการแบบแต่ละครั้งที่ตู้ตัวละครหน้าเข้ามาแล้วถ้าเราการันตี 300 หรือการันตี 400 อะมันจะเหนื่อยกับเรามากๆนะคะ มันจะได้แหละเขาเรียกว่าโดมิโนนะ โอเค สมมติว่ากรณีที่หลินคิดเนี่ย หลินไม่ใช้ตั๋วม่วงเลย เพราะเนื่องจาก1 ตั๋วม่วงหลินก็ไม่มี ตั๋วม่วงหลินก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าหลินจะเอาอกฟิล หลินจะซื้อ 19 บาท 1 แพ็ค ได้ 10 ใบ 69 บาท 1 แพ็ค ได้ 30 ใบ รวมกัน 2 แพ็ค เป็น 40 ใบ หลังจากนั้น 160 ใบ หลินจะซื้อด้วยเพชรค่ะ ก็คือแพ็คนี้เลย 330 เพชร ได้ 75 ใบ มันก็คือแพ็ค 666 เนี่ยแหละ จำกัดซื้อรายวัน ซื้อทำการซื้อ 2 วันนะคะ 2 วันได้ 150 จะเสียเพชรทั้งหมด 6660 666 6660 เสร็จปุ๊บ ให้เราเอาอีก 10 ใบที่เหลือที่เราจะหาเนี่ย ก็คือได้จากตรงนี้ค่ะ เหมือนเดิม เติมวันละ 160 เติมวันละ 160 จะได้มาวันละ 3 ใบ มีกิจกรรมมี 5 วัน จะได้มา 15 ใบค่ะ ครบพอดีเป๊ะเลย 205 ใบ มันจะได้ 205 ใบนะ มันจะไม่ได้ 200 เป๊ะ มันจะได้ 205 ใบ แต่เป็นเวแนวทางที่ประหยัดที่สุดนะคะ เนี่ย แล้วก็ได้เพชรคืนด้วย แล้วก็ 160 บาทตรงนี้ถามว่า เฮ้ย พี่เติมซื้ออะไรอ่ะ เอาเติมซื้อเพชรไง ก็คือเพชรที่เราทำการใช้ 6,660 เพชรตรงนี้แหละ ให้เรามาซื้อร้านเติมเงินนะคะ จะมี 2 แพ็คให้เราเลือก ถ้าใครยังมีตรงนี้อยู่นะ ถ้าใครยังมีตรงนี้อยู่ ก็สามารถซื้อ 349 บาท ได้ 2,000 เพชรนะคะ 729 บาท ได้ 4,100 เพชร เนี่ย ก็ได้แล้ว 2 แพ็คนี้รวมกัน 6,000 เพชร เพิ่มเพชรที่เรามีอยู่อีกแค่ 660 เพชรเท่านั้นอะก็ได้แล้วอะการันตีอกฟิวชั่น 349 กับ 729 2 แพ็คนี้ รวมกันก็ที่ประมาณ 1,100 หรือ 1,200 1,100 หรือ 1,200 บาทนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเติม 160 บาทต่อวันน่ะ มันจะอยู่ที่ 800 บาท ถ้าตีว่า 160 คูณ 5 วันนะ มันอยู่ที่ 800 แต่ในความเป็นจริงแพ็คเหรียญเทพสมุทรเหมือนเดิมค่ะ หลินให้เติมเป็นแบบเหรียญเทพสมุทรนะ รายวัน แล้วค่อยเอาเหรียญเทพสมุทรอะมาซื้อร้านเติมเงินตรงนี้ได้นะคะ ซื้อร้านเพชรตรงนี้ได้ ใช้เหรียญเทพสมุทรในการซื้อได้ ค่อยซื้อวันสุดท้ายก็ได้ค่ะ โอเค แล้วก็ อ๋อ ตัวเหรียญเทพสมุทรเนี่ย มันจะอยู่แพ็คที่ 179 บาท แพ็คจะอยู่ที่ 179 บาทต่อวันนะคะ คูณ 5 วันจะเท่ากับ 895 บาท มันก็ยังขาดอยู่ดี อันนี้ทุกคนต้องลองคำนวณกันเองนะว่า ถ้าทุกคนคิดจะซื้อ 2 แพ็คนี้ให้ได้ 6,000 เพชร ลองคำนวณอยู่ว่าควรจะซื้อเฉลี่ยวันละกี่เหรียญเทพสมุทรไปลองคำนวณในร้านค้าอีกทีนึง แต่ถ้า 2 แพ็คเนี้ยเหมือนหลินคือไม่มีแล้ว เหลือแค่ 1,800 ก็คงต้องซื้อ 1,800 <laughs> และอย่างที่บอก ถ้า 1,800 ตรงเนี้ยตั้งแต่กิจหลงหลงวันแรก ตั้งแต่กิจหลงหลงรีรันวันแรกที่บอกว่าให้ค่อยๆเติมสะสมกันมาเรื่อยๆนะ ถ้าเติมสะสมมาเรื่อยๆแล้วคิดไม่ออกจริงๆว่าวันนี้ฉันจะซื้ออะไรให้เติมไปเหรียญเทพสมุทรไว้ก่อน เนี่ยแหละ แล้วพอกายแท้เข้าคุณอาจจะได้ใช้แบบนี้ก็ได้ เพราะถ้าคุณเติมตั้งแต่วันแรกอะตีว่า 160 บาทเติมตั้งแต่วันแรก กิจกรรมมี 10 วันก็คือ 1,600 แล้วนะ ก็คือ 1,600 บาทถูกป่ะ 1,600 บาท เติมครบ 10 วันอะแล้วเราต้องใช้ 1,800 เราเติมอีกแค่ 200 แต่เราได้ทุกอย่างมาทุกวันเลยนะเว้ย 160 160 ทุกวันอะอันนี้คือพูดให้ฟังเฉยๆนะว่าแบบเผื่อคำนวณในตู้อนาคตถ้าใครคิดว่าอยากคำนวณเบื้องแบบล่วงหน้ารอแล้วอะไรเงี้ยว่าแบบกิจไหนน่าจะโดนอ่ะ ก็ซื้อกันประมาณนี้ละกันค่ะ โอเคก็น่าจะมีเท่านี้แหละ น่าจะแจงครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะ สรุปแล้วก็คือซื้อแค่งบร้านกิฟต์ฟ็อกเนี่ย หลินแนะนำ2แพ็คนี้อยู่ที่ประมาณแค่ 440 บาท แล้วที่เหลือหลังจากนั้นคุณเลือกเอาเลยว่าจะด้วยตั๋วม่วงหรือว่าจะด้วยเพชร เพื่อซื้อตั๋วรีรัน อ่ะ เท่านี้ หวังว่าทุกคนจะโชคดีกับการเปิดน้องตู้กายแท้แล้วกันนะคะ
今天。
ใครที่อยากได้กระดูกอกฟิวชั่นขอให้ออกก่อนละกัน อย่างน้อยซื้อ 19 บาท 69 บาทไปก่อนเรื่อยๆก็ได้ แล้วค่อยๆเปิดเอาอ้อการเปิดนะคะ ให้เปิดรายวันนะ เหมือนกัน ให้เปิดรายวัน เอ๊ะวันนี้นี่ไงมีให้นะคะเหรียญมายาเปิดวันละ30เปิดวันละ30ไปเรื่อยๆนะ คุ้มสุดจะอยู่ที่150 3 55 150 พอดี
想探寻。
นะวันสุดท้ายค่อยมาตู้มทีเดียวก็คือ60ใช่ป่ะใช่ใช่ เพราะว่าเนี่ยมันการันตีที่200ครั้ง ส่วน ตัวกายแท้ของน้องมันออกก่อนอยู่แล้วแหละอันนี้คือถ้าใครอยากได้200ครั้งตรงเนี้ย เปิด5วันน่ะเปิด5วันก็คือเปิด30 30 30มาทุกวันวันสุดท้ายตู้ม60นะคะวันสุดท้ายตู้ม60 60ครั้งก็จะได้ สเต็ป 60ตรงนี้มาเพิ่มด้วยได้อีก12อันนี้คือคุ้มสุดแล้ว นะในการเปิดของแต่ละวันแล้วก็หลินไม่แน่ใจว่าเปิดมันได้ไส้กรอกด้วยหรือเปล่า10ครั้งจะถึงไหมขอไปดูในร้านก่อน คือถ้าจริงๆสมมติหลินไม่รู้ว่าตู้นี้หลินจะเปิดเอาอะไรก็เอาจริงว่าตอนนี้มันเป็น pattern แล้วเว้ยว่าอะไรอะไรมันเข้ามายังไงบ้างราคาอยู่ที่เท่าไหร่บ้างค่อนข้างเป็น pattern ของมันฉะนั้นหลินอาจจะซื้อ19บาทไว้เรื่อยๆในทุกๆตู้ที่เข้ามาแต่จะไม่ทำการเปิดเพราะเนื่องจากอันที่1ก่อนนะคะหลินมีแต้มเหรียญมายาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบเก็บสะสมอะไรในตอนนี้ไม่ได้รีบเนาะประเด็นที่2คือจะซื้อตั๋วเนี้ยเก็บไว้19บาทเรื่อยๆเพื่อ เผื่ออนาคตเซลอูชูราเข้าจริงๆแล้วเซลอูชูรามีกายแท้น้องเข้าพร้อมกับมี prize pool ตรงนี้เป็นกระดูกฟิวชั่นของน้องเสี่ยวอูหลินจะได้ประหยัดขึ้นไปอีกอันนี้คือคิดรอเผื่อไว้เลยนะเพราะว่าอะไรเพราะอวยน้องยังไงก็รักน้องเอาน้องแน่นอนอยู่แล้วนะคะฉะนั้นหลินคงจะซื้อ19บาทเก็บไว้ เพื่อตั๋วให้น้องซิวในอนาคต ค่ะจบปึ้งของหลินเท่านี้ส่วนใครที่มองว่าเฮ้ยแต้มของหนูยังไม่เยอะเท่าพี่เลยแบบทำยังไงดีนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกไปเปิดวันละ30เรื่อยๆนะคะหรือถ้าจิตรอบนี้เราแบบเฉยๆเปิดวันละ10ใบก็ได้อย่างน้อยเปิดวันละ10ใบให้มันได้แค่เหรียญตรงเนี้ยเหรียญแถมมาในทุกๆครั้งแล้วก็วันหนึ่งเหมือนจะได้5มั้ง เอาแค่5ก็ได้เนี่ยเอาแค่8เหรียญก็ได้เป็นของแถม8 5 40แล้วนะเปิด5วันก็40แล้วนะ เท่านี้แหละค่ะทุกคนไปลอง manage กันเองดูอีกทีนึงนะคะว่าใครอยากจะเปิดยังไงอะไรแบบไหนหรืออยากจะดองแบบหลินก็ได้หลินจะเริ่มดองแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวคงจะเริ่มดองเพื่อเก็บให้น้องซิวในอนาคตละเพราะว่าตอนนี้ไม่มีของที่อยากได้ค่ะ6ปีหลินก็ไม่ได้เล่นแล้วแล้วก็ตัวหลงหลงอีก1รุ้งก็5แดง5รุ้งแล้วคิดว่าน่าจะเปิดเองน่าจะเปิดรายวันเองดีกว่า มันไม่มีอะไรให้ล่าก็ล่าด้วยตัวเองเนี่ยแหละ นะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะคะใครอยากได้อะไรก็ออกก่อนในงบประมาณที่ตัวเองตั้งต้นเอาไว้ละกัน ขอให้เป็นแบบนั้นสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจ้า ฝันดีล่วงหน้านะ